สวัสดีครับสวัสดีนะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ ให้ดูข้าวกล่องนะครับ อันนี้เป็น ข้าวกล่องข้าวผัดกระเพราไก่นะครับ กล่องละ10 บาทเนาะซื้อมานะครับ เป็นเจ้าประจำเนาะนี่ครับ ก็ได้มานะครับ ตอนนี้ อาเทสเป็นกล่องอย่างนี้นะครับ ซื้อมานะครับจากร้านนะครับ ผมก็ยังไม่แกะดูนะครับจริงๆนะครับ ไม่แกะดูนะครับ มาถ่ายคลิปแบบสดๆนะครับ โดยที่ อาจจะไม่ทำการตัดต่อนะครับ ถ่ายแบบสดๆว่าข้าวกล่องผัดกระเพรา10 บาทนะครับ ขนาดไหนนะครับ เป็นอย่างไรเนาะมาดูนะครับ ซื้อมา2กล่องนะครับมาดู กล่องแรกก่อนนะครับนี่ครับ ไม่มีการตัดต่อนะครับ และก็ไม่มีการเปิด กล่องดูก่อนนะครับนี่ครับ โอเค มาดูนะครับ ผัดกระเพราที่ได้มาเป็น กล่องละ10 บาทนะครับ แถวบ้านนะครับนี่ครับ เปิดดู นี่ครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ใส่กล่องโฟมเนาะ รีวิวให้ดูนะครับ ได้ช้อนยางนะครับ1ด้ามเนาะแล้วก็นี่ครับ ข้าวนะครับ ดูครับท่านผู้ชม ข้าวนะครับ เต็มกล่องนะครับดูนี่ครับ นี่ครับ แล้วก็มีแตงกวานะครับ1ชิ้นเนาะแล้วก็กระเพรานะครับ ผัดกระเพราแม่ค้าก็จะใส่มาลักษณะนี้นะครับ ถ่ายแบบ ไม่ได้วางสคริปต์ล่วงหน้านะครับ แล้วก็ไม่มีการ ตัดต่อนะครับ นี่ครับกระเพราเยอะอยู่เนาะข้าวเต็มกล่องนะครับ แล้วก็กระเพรานี่ครับ ถุงขนาดพอเหมาะนะครับ นี่ เยอะอยู่นะครับ ผัดกระเพรา10 บาทเนาะเดี๋ยวมาดูอีกกล่องนะครับ นี่ครับมาดูกันอีกกล่องเนาะ ผัดกระเพรานะครับ นี่ครับ เหมือนกันครับโอ้โหเยอะมากครับ ผัดกระเพรา10 บาท ได้ลูกแตงนะครับแตงกวานะครับ1ชิ้น ช้อนนะครับช้อนยาง1ด้ามนะครับ แล้วก็ ผัดกระเพราเนาะ1ถุงตามที่เห็นนะครับ แล้วก็มีข้าวนะครับ เต็มกล่องเนาะ10 บาทนะครับ แถวบ้านนี่ครับคุ้มมากนะครับ นี่ครับผัดกระเพรา10 บาทนะครับ ถ้าไปกินที่ร้านนะครับ ผมว่าน่าจะประมาณ จานละ30นะครับ ไม่ต่ำกว่า30 บาทนะครับ โอเคเนาะก็ให้ดูนะครับ ถ่ายสดๆกันนะครับ ไม่มีการตัดต่อคลิปนะครับ และก็ไม่มีการเปิดดูข้าว ก่อน จะถ่ายนะครับ บอกแม่ค้าให้ใส่ข้าวนะครับ ไปซื้อมาให้แม่ค้าใส่มาให้นะครับ ก็พามาเปิดตอนถ่ายทีเดียวนะครับ นี่ครับคุ้มมากครับ10 บาทครับผัดกะเพรา ขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับ